ส่วนจากการแข่งเรือก็ ท่านชมเอาด้วยสายตา
ทีมเรือ มังกรไซนะครับหาที่นั่งให้พระคุณเจ้าเลยเด้อ พระคุณเจ้ามาหลายรูปวันนี้
เรือเที่ยวที่ 4 ของรายการ 55 ฝีพาย ปลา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  ออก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 ไปแล้ว
ออกมาแล้วจากเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่4ของรายการนะครับเป็นเรือจากภาคฝั่งสปป.ลาวทั้งสองลำนะครับร่องน้ำที่1นะครับร่องน้ำสีแดงนะครับร่องน้ำสีแดงในนามของเพชรศรีโพชัยเพชรศรีโพชัยมาจากไหนเดี๋ยวจะบอกให้รู้ว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้เริ่มปล่อยออกมาแล้วเพชรศรีโพชัยจากพี่น้องสป.ลาวเจอใครไม่เจอมาเจอกับทีมเรือไทยผูทองนะครับในนามของสวรรณเกตเหนือดินแดนในโซนใต้ปราบมาหมดแล้วแต่ในเที่ยวนี้บอกว่าจะเอาแชมป์ที่สนามเทศบาลตำบลธาตุพนมบอกว่ายังไงครับท่านนายกสัญชัยจะมอบให้หรือไม่ให้ท่านบอกว่าพายเอาก็แล้วกันอยากได้พายเอามาเถียงเอาบ่ได้บ่ได
ขอบ้คุณครับไหวๆมาแล้วเช่นเคยครับตั้งแต่เมื่อวานเทพพรไสไหวไวร่องน้ำ2กับเพชรศรีโพชัยร่องน้ำ1 1กับ2ทุกกีตะบนตะบิขยี้เข้ามาระหว่างเรือทั้งสองลำมาด้วยกันไม่อืดไม่เหนียวไม่นุ่มระหว่างชุกคอเพชรโพชัยตามบี้ตีตีดังเชียงเพชรโพชัยว่ายังไงเทพไวๆก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ระหว่างเรือทั้งสองลำกุ้งหอยปูปลาเฮโลสารพาเข้าเกียร์1เข้าเกียร์2เข้าเกียร์3เข้าเกียร์4ระหว่างศรีโพชัยศรีโพชัยพี่น้องจากสปป.ลาวกับเพชรเอ๋ยเพชรใสไวๆละครับ
เอาละเว้ยเทพพรชัยไวๆเริ่มสำแดงไล่บทไล่ขยี้ไล่หนีมาแต่ว่าไม่ยอมนะครับเพชรศรีโพชัยไม่ยอมนะครับยังไล่เบียดไล่กอดคอไล่ตะบี้ตะบันเอาละเว้ยเปิดอัดกันมาน้ำเข้าหูเข้าตาเฮโลสารพาบ่อยันแล้วตายเป็นตายมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดบอกว่าเมียให้มาพ่อให้มาแม่ให้มาหรือจะเสียงกิ๊กมาก็บอกว่าสู้เว้ยสู้เว้ย
สู้ยังไงก็สู้ได้เพชรพรชัยไวๆหนีตีกันเชียงออกห่างตามติดตามบนตามไม่ขยี้มาสีโพชัยบอกจะรีบหนีไปไหนสีโพชัยตามสีโพชัยตามสีโพชัยตามเพชรใส่ไวๆเพชรพรชัยไวๆบอกหนีแล้วตีกันเชียงเอาละวะอีก20เมตรสุดท้ายอีก20เมตรสุดท้าย55ฝีพาย110ดวงตาไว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 สีโพชัยไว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 ปล่อยให้เรือไหลไหลไหล เข้า เส้นชัย
กรรมการตัดสินไม่ต้องรอช้าไม่ต้องหันหน้าถามเจ้าหูเจ้าหงมามัดนะครับไม่ต้องถามแล้วเปาบุญชินบอกว่าเที่ยวนี้ เปาจัดเองแล้วก็ชี้ไปที่ร่องน้ำที่สองเทพพอใจไวๆเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
ขอบคุณเช่นเคยครับ
ขอบคุณไวๆครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆครับเหนียวนุ่มไม่อืด
ครับบริษัท
อืดที่เดียวคืออืดที่ท้อง
ผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกันะครับ
แน่นอนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับดูแลเป็นพิเศษ
มอบไว้
เอา